นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตติเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ ภูตปุพพัง ภิกขเว เทวาสุรสังคาโม สมุปปพยุโห อโหสิ อัทโค ภิกขเว สักโก เทวานะมินโท เทเวตาวติงเส อามันเตสิ สเจมาริสาเทวานัง สังคามคตานัง อุปัชเชยะ ภยังวาสัมพิชัมพิตตังวาโลมหังโสวา มะเมวะตัสมิงสมเยทะชักขังอุลโลเกยาถามะมังหิโว ทะชักขังอุลโลกยตังยัมภวีสติภยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิเยสติโนเจ เมทะชักขังอุลโลเกยาถะอัฏฐปชาปติสะเทวราชสะทะชักขังอุลโลเกยาถะปชา ปติสะหิโวเทวารัชสะทะชักขังอุลโลกยตังยัมภวิสติภยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาปหิยิสติโนเจปชาปติสะเทวาราชสะทะชักขังอุลโลเกยาถะอัฏฐวรุณัสสะเทวราชสะทะชักขังอุลโลเกยาถะวรุณัสสะหิโวเทวราชสะทะชักขังอุลโลกยตังยัมภวีสติภยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติโนเจวรุณัสสะเทวราชสะทะชักขังอุลโลกยตัง อัฏฐ อิสานัสสะเทวาราชสะทะชักขังอุลโลกย เกยาถะอิสานัสสะหิโวเทวราชสะทะชักขังอุลโลกยตังยัมภวีสติภยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติติ ตังโคปนะภิกขเวสักกัสสะวาเทว นมินทัสสะทะชักขังอุลโลกยตังปชาปติสะ วาเทวรัชสะทะชักขังอุลโลกยตังวรุณัสสะวาเทวราชสะทะชักขังอุลโลกยตังอิสานัสสะวาเทวราชสะทะชักขังอุลโลกยตังยัมภวีสติภยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา โสปะหิ เยธาปิ โนปิปะหิเยถะตัง กิสสะเหตุสักโกหิ ภิกขเวเทวานมินโท อวีตราโคอวีตโทโสอวีตโมโห พิรุชัมพีอุตตราสีปลายีติ อหัญจะโขภิกขเวเอวังวทามิสเจตุมหากังภิกขเว อรัญญคตานังวาลุกขมูลคตานังวาสุญญาคาลคตานังวาอุปัชเชยะพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสมิงสมเยอนุสเลยาถะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ นะมิมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยัมภเวสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา ปหิยิสติโนเจมังอนุสรยาถะอัฏฐธัมมังอนุสรยาถะสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโน ธัมมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยัมภวิสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาปหิยิสติโนเจธัมมังอนุสรยาถะอัฏฐสังฆังอนุสรยาถะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สังฆังหิโวภิกขเว อนุสรตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติตังกิสสะเหตุตถาคโตหิภิกขเวอะระหังสัมมาสัมพุทโธวีตราโควีตโทโส อภิรุอัชชัมพีอนุตตราสีอปลายีติ อิทมโวจะภควาอิทังวัตวานาสุขโตอัฏฐาปรัง เอตทโวจะสัทธา อรัญเยลุขมูเลวาสุญญคาเลวะภิกขโว อนุสรยาถะสัมพุทธังพยังตุมหากาโนสิยาโนเจพุทธังสรยาถะโลกเฉตทังนราสพังอัฏฐธัมมังสรยาถะนิยานิกังสุเทสิตังโนเจธัมมังสรยาถะนิยานิกังสุเทสิตังอัฏฐสังฆังสรยาถะปุญญเขตัง อนุตตรังเอวัมพุทธังสรันตานัง ธัมมังสังคัจจะภิกขโว พยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสนะ เทสตีติ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถสัพเพเมตตังกโรธมานุสิยาปชายะ ทิวาจะรัตโตจะ หรันติ เยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวา หุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิลาคังอัมมตังปณีตังยถาชคาสากยมุนีสมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิ มานันตละ นันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตาน มนัสสา ทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะทินทคีโลปัทวิงสีโตสิยาจตุมพิวาเตพิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยอริยสัจจานินิ วิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัมปมัตตานะเตภวังอัฏฐมหาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสทาวัสสทัสสนะ สัปปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิย ทัตถิกินจิ จตุหปาเยหิจะวิปมุตโต ชะจาพิธานานิอภัพโพกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทาเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะ วุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนัปปคุมเพ ยถาพุสิตักเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหจตทูปมังธัมมวลังอเทสยินิพพานะคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญญูวรัตโทวลาหโล อนุสตโลธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตวิจิตตายติเกภวิสมิงภวัสมิงเตขีนาพีชา อวิรุณหิชันธานิพพันติทีลายทาทยัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัตถิโหนตุยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัตถิโหนตุยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นมัสสามะ สุวัตถิโหนตุ โพฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทัคคาตาภาวิตาพหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิตเตจะตังอภินันทิตวา มุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิเคลัญเยนาภิปิลิโตจุนทะเทเลนะตัญเยวพนาเปตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสีนังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา